ปัญหาเนี้ย ใหญ่กว่าเรื่องการมีตัวเหี้ยดิฉันพูดเลย เพราะตัวเหี้ยเนี่ยยังอยู่กันได้ใช่ไหมเราตกลงกันได้คุยกันได้เออมองตาบางทีเขาก็ไป แต่ปัญหานี้มองตาแล้วไม่ไป เพราะเป็นปัญหาว่าข้างบ้านชอบเอารถมาจอดหน้าบ้านไม่เกรงใจเราเลยทำไงดี เราก็เลยได้รวบรวมกรรมวิธีต่างๆจากเว็บไซต์ต่างๆมาให้ประมาณนี้ดูว่าคุณชอบวิธีไหน หนึ่ง รอเวลาดึกๆเอาคิดว่าถ้าเขาเนี่ยเขานอนเขาหลับกันเรียบร้อยแล้วไปกดกริ่งบ้านเขา แล้วบอกว่า ต้องออกไปธุระด่วน หรือต้องออกไปซื้อของ ถ้ากลับมาเขายังจอดอีก ก็ไปกดอีก บอกทำอย่างนี้สักสี่ห้าวันติดกัน คิดว่าเขาน่าจะรำคาญอ่ะอันนี้ดีหน่อยเขียนโน้ตแปะพูดจากันดีๆก่อนนะบ้านใกล้เรือนเคียงเออขออนุญาตนะคะขอประทานโทษเอออย่าจอดรถขวางนะคะเออเข้าออกบ่อยค่ะอะไรก็ว่ากันไปเขียนแปะไว้หรืออันนี้ก็ดูดีนะติดป้ายหน้าบ้านเรา ระวังรถหาย เออประมาณว่าใครมาจอดก็หายเออเพราะฉะนั้นติดป้ายเตือนไว้เลยคล้ายๆระวังหมาดุอย่างงี้ มีอีกวิธีหนึ่งอันนี้ดูน่ารักดีดูเหมือนไม่ตั้งใจเอาต้นไม้อะปลูกไว้หน้าบ้านเลยเป็นกระถางกระถางกระถางปลูกหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บเวลาปลูกต้นไม้อะก็ต้องรดน้ำต้นไม้ป่ะ ก็รดน้ำต้นไม้ยันรถเข้าไปด้วยเลย รดต้นไม้ยันรถไปเลยเออไม่ได้ผล
แม่ครับ แล้วถ้าวิธีที่พูดมามันใช้ไม่ได้ผลเลยเหรอพี่
อะไร กฎหมาย
ฮะ
มีจริงๆแล้วเนี่ยการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นผิดกฎหมายนะคะคุณตามมาตราสามเก้าเจ็ดหมวดละหุโทษบอกเลยบอกว่าการจอดรถขวางประตูหน้าบ้านคนอื่นเป็นการกระทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญเพราะไม่สามารถนำรถเข้าหรือออกจากบ้านจะอ้างว่าถนนหน้าบ้านเป็นที่สาธารณะนั้นทำไม่ได้ นี่ เพราะฉะนั้นทั้งนี้เมื่อเป็นความผิดกฎหมายอาญาตำรวจต้องรับแจ้งถ้าตำรวจปัดไม่รับคนแหมจอดรถจะมาแจ้งความทำไมนั่นนี่อ้าวไม่ได้ตำรวจก็ผิดด้วยตำรวจต้องรับแจ้งความด้วย แต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองพูดจาตกลงกันเนาะเพราะยังไงกำแพงรั้วบ้านก็ติดกันอย่างนี้นะเพื่อนบ้านกันเดี๋ยวก็โยนขี้โยนอะไรกันมาจะไปกันใหญ่ อ่ะนี่ก็มีปัญหาและด้านหนึ่งเรื่องหนึ่งถ้าใครมีปัญหาเรื่องอื่นๆก็สามารถเข้ามาถามได้ใน Facebook ของกาละแมทีวีนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าดิฉันมีดีเจสาวที่เธอนั้นจัดจ้านเหลือเกิน แล้วอยากจะบอกเลยว่านาทีนี้เธอสวย เธอเลิศ เธอแรง เธอมีแฟนหล่อรำคาญอะค่ะ
Shake a tambourine and go and get yourself a whistle and blow. Shake a tambourine and blow.